สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง Moon Mirror Tarot เช่นเคยนะคะ วันนี้นะคะเราจะทำการ random นะคะ อ่านตามหน้าไพ่ที่เปิดได้เลยนะคะ พลังงานเป็นการ random นะคะ อาจจะไม่ได้ตรงกับทุกคนนะคะ แต่ถ้าคุณมาเจอคลิปนี้สามารถฟังเป็นแนวทางได้นะคะ ก่อนอื่นเลยขอขอบคุณทุกคนที่กดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามให้นะคะ ขอบคุณทุกคอมเมนต์น่ารักน่ารักเลยนะคะ แล้วก็ขอขอบพระคุณมากๆเลยนะคะสำหรับการกด Super Thanks เข้ามาเป็นกำลังใจให้นะคะ แล้วก็ขอขอบพระคุณมากๆเลยนะคะทุกการสนับสนุนที่มีเข้ามานะคะ หัวข้อ random ของเราในวันนี้นะคะ จริงๆแล้วเนี่ยเขาคิดกับคุณไปถึงขั้นไหนนะมีความจริงจังอยู่ในความสัมพันธ์ไหมในความนึกคิดความรู้สึกของเขาเขาจริงจังกับคุณหรือเปล่านะคะวันนี้เราจะมาถามไพ่กันนะคะ เข้าเรื่องกันเลยนะคะวันนี้นะ The Empress ใบแรกเลยนะคะซึ่งหมายความว่ายังไงเขาก็มองคุณเป็นคนที่สำคัญมากๆสำหรับเขานะ คุณเป็นคนที่มีคุณค่ามากๆสำหรับเขาสำหรับชีวิตเขาสำหรับใจเขาเลยนะคะไม่ว่าตัวเขาจะแสดงออกแบบไหนนะคะคนที่คุณมาถามถึงนะคะ เขา เห็นคุณเห็นคุณค่าของคุณ มองคุณเป็นคนที่มีค่าและสำคัญมากๆนะคะเขาให้คุณค่ากับคุณมากๆนะคะไม่ใช่ เขาไม่ได้มองคุณเล่นๆแน่นอนค่ะเพราะว่า The Empress ขึ้นใบแรกนะนะคะมีความจริงจังนะเป็นคนสำคัญในใจเขาเลยนะ Page of Pentacles นะคะขอสักสิบใบนะ Four of Swords นะคะ สำหรับธาตุราศีนะคะสามารถดูได้ทั้งแบบไทยแล้วก็แบบตะวันตกได้เลยนะคะถ้าราศีไม่ตรงไม่เป็นไรนะคะสามารถฟังเป็นแนวทางได้นะคะสำหรับตัวคุณหรือเขานะคะ มีคนเกิดวันศุกร์ค่ะธาตุดินกันพฤษภมังกรนะคะธาตุลมเมถุนตุลกุมธาตุน้ำเมษกรกฎพิจิกนะคะ จะเด่นไปในในทางของชาวธาตุ ธาตุลมนะคะเมถุนตุลกุมนะคะตามหน้าไพ่นะคะลักษณะความสัมพันธ์ของคุณและเขาเนี่ยกำลังดูดูใจกันอยู่นะคะ อืมยังยังไม่ได้แบบว่ารู้จักกันลึกซึ้งเท่าไหร่นักแต่มีความรู้สึกให้กันแบบจริงใจนะคะเป็นความสัมพันธ์ที่มีความจริงใจจริงจังให้กันนะคะในทางในความรู้สึกของเขาเนี่ย คุณและเขานะคะความสัมพันธ์เนี่ยก็คือเหมือนยังไม่ได้เปิดใจคุยกันเท่าไหร่นักนะคะยังไม่ได้รู้จักกันดีพอเท่าไหร่นะคะเป็นอยู่ในช่วงของกำลังปรับตัวเข้าหากันนะคะเพราะว่าตามหน้าไพ่เนี่ยมันเป็นความสัมพันธ์ที่ ยังมีคือต่างคนต่างยังมีเรื่องในใจของตัวเองหรือว่าเรื่องที่ต้องจัดการหรือต้องโฟกัสของตัวเองอยู่นะคะก็เลยยังไม่ได้แบบเดินหน้าไปแบบว่าเต็มที่เท่าไหร่ในช่วงนี้นะคะลักษณะความสัมพันธ์นะคะแต่เป็นความสัมพันธ์ที่จริงจังนะคะไม่ใช่ความสัมพันธ์ที่ผิวเผินนะคะอืมไม่ได้เป็นความสัมพันธ์ที่มองกันและกันแบบว่าเป็นแค่คนคุยแล้วผ่านไปนะคือมีความจริงจังกันทั้งสองฝ่ายนั่นเองนะคะ สิ่งที่เขาคนนี้นะคะถามว่าเขานะรู้สึกกับคุณไปถึงขั้นไหนนะคะ คุณและเขานะคะสำหรับสำหรับเขาแล้วนะคะเขามอง ไปไกลจนถึงการสร้างอนาคตกับคุณนะคะ อืมเขาจริงจังกับความสัมพันธ์นี้มากๆเลยนะคะตามหน้าไพ่นะ มากกว่าที่เขาแสดงออกมาให้คุณได้เห็นนะคะ ในใจเขานะมองว่าคุณเป็นคนที่ เขาอยากมีไว้ในชีวิตอยากรักษาไว้ไปนานๆนะคะเหมือนที่บอกค่ะ The Empress คุณเป็นคนที่สำคัญมากๆในใจเขานะคะคุณเป็นคนที่ตัวเขาเนี่ยรู้สึกว่า ว่าคุณนะไว้ใจได้ เขาเชื่อใจคุณนะคะถึงแม้ว่าเขาจะยังไม่พูดแต่มันเป็นความรู้สึกลึกๆในใจเขานะคะเขาเชื่อใจคุณไปแล้วนะคะอบอุ่นทุกครั้งที่ได้คุยทุกครั้งที่ได้เจอนะคะคุณมีอะไรบางอย่างที่เขารู้สึกว่าคล้ายๆกับแม่ของเขานะคะ มันเป็นมันเป็นความรู้สึกที่ทั้งเข้าใจเขานะคะรับฟังเขาทำให้เขารู้สึกไว้ใจและรู้สึกว่ามันเป็นพื้นที่ปลอดภัยแล้วตัวเขานะเป็นตัวของตัวเอง ได้มากเวลาอยู่กับคุณนะคะและคุณนะไม่ใช่แค่คนที่เขาจะมาคุยแค่แก้เหงานะคะไม่มีเลยนะแต่คุณเป็นคนที่เขานะนึกถึงการอยากที่จะเริ่มต้นใหม่ บางอย่างกับคุณนะมันเป็นความรู้สึกนึกคิดที่เขาคิดไว้นะคะเขาคิดอยากจะเริ่มต้นอะไรใหม่ๆกับคุณแต่ แต่มันก็เป็นมันก็มีช่วงที่ตัวเขานะคะ นิ่งแล้วก็ คือตัวเขานะมองคุณว่า เขานะอยากสร้างอะไรบางอย่างกับคุณแบบที่ให้ความสัมพันธ์มันค่อยเป็นค่อยไปนะคะเพราะว่าตอนนี้ในใจเขาเนี่ยมันเหนื่อยอยู่มันก็เลยยังเดินหน้าความสัมพันธ์ได้ไม่เต็มที่นะคะอืม มันยังมีความเหนื่อยความลังเลสับสนในใจเขาอยู่นะคะด้วยสี่ดาบกับสองดาบนะมาที่บอกนะคะมันก็เลยอยู่ในโหมดที่นิ่งถอยออกมานะแล้วก็มีความสับสนในเรื่องของ อยากไปต่อหรือว่าถอยดีนะคะเขาอยู่ระหว่างกลางทางในเรื่องของการตัดสินใจเรื่องนี้นะคะคือเขาอะกลัวตัดสินใจผิดพลาดนะคะคือเขามีความรู้สึกดีๆให้คุณนะคะแต่มันก็มีความรู้สึกกลัวๆแล้วก็ความลังเลปนๆมาด้วยนะคะแล้วก็เขามีความรู้สึกที่ กลัวทำคุณเสียใจนะคะแต่ลึกๆของเขานะ่ะเขาอยากให้ความสัมพันธ์นี้มันเกิดขึ้นจริงๆมันเดินไปเดินไปต่อข้างหน้าได้จริงๆนะคะเขายังต้องการที่จะมีคุณอยู่นะคะมันมีความรู้สึกจริงจังในความสัมพันธ์ถึงแม้ว่าอาจจะเป็นในช่วงที่ดูดูใจกันอยู่ก็ตามแต่ลึกๆเขาคิดแบบนี้นะคะเขาอยากรักษา ความสัมพันธ์นี้ไว้นานๆนะคะแต่ในอีกทางหนึ่งน่ะเขาก็อยากที่จะเว้นระยะความสัมพันธ์นี้ให้คุณได้โฟกัสสิ่งที่คุณทำอยู่นะคะหรือว่าเว้นระยะให้ตัวเขานะโฟกัสในสิ่งที่เขาทำอยู่นั่นเองนะคะคือไม่อยากกดดันกันและกันมากเกินไปนั่นเองนะคะเหมือนที่บอกค่ะอยากให้ค่อยเป็นค่อยไปนะคะตัวเขาคนนี้นะคะ ในใจเขานะ่ะเขาอยากที่จะเคลียร์อยากที่จะชัดเจนกับคุณมากๆนะคะเขาคิดกับคุณถึงขั้นที่อยากให้มันเป็นความรักที่ เป็นแบบซื่อสัตย์ต่อกันแล้วก็มีแต่ความจริงใจให้กันนะคะอยากที่จะเคลียร์อยากที่จะเหมือนเนี่ยอยากที่จะลงดาบแล้วอะนะคะในความรู้สึกของเขานะอยากลงดาบแล้วแต่มันก็ยังมีความลังเลอยู่ในช่วงนี้เหมือนอาจจะยังไม่ได้รู้จักกันมากเท่าไหร่นักนะคะก็เลยยังไม่กล้าที่จะทุ่มเทออกไปคือยังไม่กล้าทุ่มเทใจไปทั้งหมดนั่นเองนะคะถึงแม้ว่าตัวคุณจะมีความสำคัญกับเขามากแค่ไหนก็ตามนะคะมันเป็นความรู้สึกที่กล้ากล้ากลัวกลัวนะคะแต่รู้สึกดีให้คุณแน่นอนนะคะไม่ได้แบบว่าเข้ามาหลอกไม่ได้เข้ามาแบบว่าเห็นคุณเป็นตัวเลือกนะคะ มันมีเจ็ดถ้วยก็จริงแต่มันเป็นเจ็ดถ้วยที่เขาจินตนาการอนาคตภาพความฝันของคุณและเขานะคะมันเป็นเพียงความรู้สึกนึกคิดในหัวของเขาอยู่แต่เขายังไม่ได้ take action ยังไม่ได้บอกคุณยังไม่ได้แสดงออกหรือยังไม่ได้สารภาพกับคุณนั่นเองนะคะมันเป็นความรู้สึกที่เขาอยากจะทำนั่นเองนะคะ ฟังมาจนถึงจุดนี้มันอาจจะฟังแล้วมันดูคลุมเครือใช่ไหมคะเดี๋ยวเราเปิด ใต้สำรับ เพื่อ confirm ว่า จริงๆแล้วอ่ะเขารู้สึกยังไงนะคะ เก้าถ้วย แน่นอนว่าคุณคือความสุขของเขา นะคะ Queen of Pentacles อีกเขาไม่ได้มองความสัมพันธ์นี้เล่นๆแน่นอนค่ะนะคะ ถึงแม้ว่าตัวเขาตอนนี้นะอาจจะไม่พูดและยังไม่แสดงออกทั้งหมดให้คุณได้รู้นะคะแต่เขานะมีความสุขแล้วก็ดีใจมากๆที่มีคุณอยู่ตรงนี้กับเขาณตอนนี้มีคุณอยู่กับเขาอยู่ในชีวิตเขาพูดคุยกับเขาคบกันกับเขาแล้วก็ดูแล เอาใจใส่กันถึงแม้ว่าอาจจะมีบางช่วงที่นิ่งกันไปก็ตามนะคะ เขาดีใจที่มีคุณอยู่นะคะและบอกเลยนะว่าราชินีเหรียญมันเป็นความรู้สึกลึกๆของเขาที่เขานะ มองว่าคุณนะเป็นแฟนเขาแล้วแน่นอนค่ะนะคะเขามองถึงว่าตัวคุณนะสำหรับเขาแล้วคุณเป็นแฟนเขาแล้วนะคะเป็นแฟนในระดับที่ระยะยาวๆถึงแม้ว่าเขาจะไม่ได้บอกคุณก็ตามนะคะแต่คุณคือแฟนในใจเขาแล้วเป็นคนที่เขานะอยากได้เป็นชีวิตคู่มองว่าคุณและเขาเนี่ยสามารถพัฒนาไปเป็นชีวิตคู่ที่อยู่ด้วยกันยาวๆแล้วก็ยั่งยืนนั่นเองนะคะ ซึ่งหมายความว่าเขามองไปถึงอนาคตเลยนะคะ ไม่ได้มองแค่ระยะสั้นๆนะคะ เขาจริงจังกับคุณมากๆนะคะถามว่าจริงๆแล้วเขารู้สึกกับคุณไปถึงขั้นไหนรู้สึกถึงเป็นคู่ชีวิตเลยค่ะอยากสร้างอนาคตครอบครัวนะคะก็จบการอ่านไพ่แล้วนะคะทุกคนสั้นๆกระชับแบบนี้เลยนะคะก็ขอให้ทุกคนรับแต่พลังงานที่ดีๆไปนะคะพลังงานไหนที่ไม่ดีก็ขอให้ทิ้งไว้นะคะขอบคุณที่รับชมรับฟังมากๆเลยนะคะเจอกันใหม่ในหัวข้อหน้าคลิปหน้านะคะขอให้มีความสุขสุขภาพแข็งแรง ในทุกๆวันนะคะบ๊ายบายสวัสดีค่ะ